จะเล่าเรื่องชีวิตชีวิตยิ่งกว่านี้ใหญ่เจออุปสรรคมากมายโดนทิ้งเดียวดายใน
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับเด้อ ครับมาม่าเมื่อนี้ฉลอง สลอง <laughs> ฉลองเข้าปีใหม่กันเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้ มียำครับมียำมีย่างเลยมื่อนี้ เมนู หมูหมูกับเมนูกุ้งครับมื่อนี้ มาเด้อมาเด้อ
เออ เอาหยิบอันนี้อันนั้นล่วง
เรียบร้อย เอาละ พวกกุ้งนี่ ยังสดเลยอ่ะต้น
สดกุ้งสด มันก็มีคนกิน
มอง รู้เลยอ่ะอืม
เรากลัวกัน
อ๋อ
กลัวมั้ง ทำสุกมันก็ไม่มีปัญหา
โกโคใช่ไหม
อืม
เลย เออยังว่าละคนไม่ค่อยกินนิยมกินไอ้นี่ตอนนี้ โอ้เริ่มจุดพลุแล้ว เดือดเดือด กุ้ง โอ้ นี่อะไรเมนูอะไร
ต้มยำกระดูกอ่อน
ต้มยำด้วย อืม ทีมงานไปทั้งไหนเดี๋ยวเดี๋ยวตุ่ม
มีมีเขียนอะไรเป็น
เริ่มชิมแล้วดิแต่ต้น เริ่มชิมแล้วเลย
อย่าง เริ่มชิม
อืม
อ๋อ
เอามา
เดี๋ยวเขาให้กินเองแหละ
น้ำตุ้มปะ
เออ ไม่ต้องมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนนี้
ดื้อ มีอ้วน
เอ๊ะทำไมวงเล่า
พอๆกัน
วันนี้
เงียบแท้วะ
วันนี้
นะป้า กิน
บอกว่าวงเล่าทำไมเงียบแท้
กินกุ้งกินกุ้ง กินหมู ไอ้ ไม่เงียบได้ไงไอ้ ทีมไอ้ หายหมดแล้ว
เออ
ไปไหนไม่รู้กันหมด
เงียบกันหมดเลย สมาชิกเหงาหงอยเลยเขาเขาดาวยังไงวะเนี่ย
ก็นี่ไงเขากับตาต้นนี่แล้ววันนี้
โอ้ยกูจะหลับซะก่อนแล้วมั้งเขาดาวเนี่ย
น่าจะหลับสามทุ่มก็หลับแล้วมั้ง
สงสารตัวเองจังเลยว่ะ
อยากจะไปเขาดาวเฮ้ยเขาดาว
โอ้ย ใครทำเนี่ย
ยก
นี่อ่ะ อายุ ป้าใช้น้ำหอมอะไร
แต่วันนี้ยังไม่ได้ใช้
แป้งเหรอ
ไม่
แป้งหรืออะไร
ไม่ได้ใช้อะไรเลย วันนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลย
เอ้า แล้วใครใช้น้ำหอม
แจ้งนี่เจ้าย่างหมูให้หมาหรือว่าอะไร
ก็กลิ่นมันมาจากป้านะ
ไม่ได้ใช้อะไรเลยถ้าไปข้างนอกถ้าไปถ้าไปน่าจะใช้แต่ถ้าอยู่บ้านอย่างเงี้ยไม่ใช้หรอกฮะ
นะ ย่างหมูให้เรากินหรือว่าไง
ไหน
หมูเนี่ย
เออก็ย่างกินนี่แหละ
โอ้เนอะ
นึกว่าจะย่างให้หมาใช่ไหม
เออ ร้อนนะ
จ้ะ
ถ้าถามว่าใช้น้ำหอมอะไรเหรอมาดามฟินค่ะ
ป้า
แสดงว่ามันติดตัวเลยดิเนี่ย
เอาก็
ติดเสื้อผ้าเปล่า
ชวน
อ่า
พี่ปาซื้อพี่ปาไม่เอาเนาะ
ต้นมันยังไม่สุกอ่ะ
สุกแล้วป้า
อะไรป้า
หมูอ่ะมันสุกแล้วนั่น
อ่า
เขาสุกแล้วเนี่ย
เขาสุกแต่ป้าไม่สุกอ่ะ
โอ้โหแก แสดงว่าแกจะเอาแห้งเลยบ่โอ้ถ้าแห้งมันไม่อร่อยเด้หมูอ่ะ
เออ
เอาหน่อยนึง
ก็เค็มว่ะ เค็ม กินกับข้าวเนี่ยอร่อยเลยเนี่ย
อืม จวด จวดกันสองสามหน่อยล่ะพี่น้องก็จะพากันไปเบิดแล้ว
อืม
มันกินหอยนางรมสดอ่ะ
อยู่ไหนหอยนางรม
แม่บิมกินแม่บิมตอนนั้นอ่ะกินหนึ่งอัน
อ๋อ
อร่อย
อืม
มันนอนไม่หลับ ใช่
หอยนางรม อร่อย
คืออะไร กุ้งนะครับกุ้ง
ก็คือสิได้แบบนี้แหละ พี่น้อง
ป๊อด
<laughs> มันกิน <laughs> มื้อเดียว
นี่นี่นี่
นี่แกะไอ้สีเลย
นี่
หนอนแบบ อันยาวๆ
อืม อืม คักคัก
ไม่เสียของครับ
งาน มาเด้อพี่น้องเด้อ กินต้อนรับปีใหม่ กินต้อนรับความเฒ่า
<laughs>
<laughs> เฒ่า เฒ่าอีกปี
เราไปหนึ่งปี
โอ้ย
เต็งไม่เอาแก้วเอา
อืม
อาจารย์ก็เจ้าจะกินโซดาก็เอามานะ
ต้นยังไม่กล้า
พูดเจ็บคอกลัวไม่หาย
เดี๋ยวไปไอโรงงาน พวกย่าง
เจ้าต้องล่างเลยล่างคอ
กึ๊บ
เออ มาเร็วๆ
เพิ่มอยากออก
เฮ้ยบีมชอบหมูเว้ยติดใจหมูเว้ย
กินทั้งหางเลย กินทั้งหาง
เนี่ยบีมอย่างหมูอ่ะ
อ้าวว่าตัวเองก็ย่างหมูหมูแม่ไม่อร่อยแล้ว
ของแม่เป็นเนื้อ
เหรอ
เนื้อที่ไหนหมู
ออโต้ครับ
นี่ลงเลยครับ ลงเลยครับอ่ะ
เกิด
มาพบ
มา
มาอยู่ซื่อดอก
กินกุ้งนี่
ไปหนุนกับแก้มเยอะแยะ
กุ้งหมูต้มยำ
เอาโต๊ะนั่งนี่ก่อน
ไปเลย
บ่ได้ใส่เกิบ
อ้าว
แต่ต้มยำ
เราเกิดมา
นู่นนู่นต้มยำไปกินเผ็ดได้ป่ะ
ต้มยำนะ
ทำไมกินไม่ได้อะ
ไปจัดการเลยโอ
กินส้มตำได้
มา
ต้มยำได้อันนั้นก็ต้องกินได้
เกิบมา แจวก็โอ้แจวนี่
ต้องมีข้าวเหนียว
ไม่เกี่ยวถึงจะเป็นอ่ะ
ตุ้มไปใส่
ไปหาหมู่แป๊บหนึ่งพี่เขานี่อยู่อันตรง
เนี่ยเอาดิเอาเลย
มันจะได้มาบ่ล่ะบัดนี้
มาบอกอยู่ สองปีไม่ได้เจอกันแต่ว่าไปแป๊บเดียวบอกให้มาแป๊บเดียว
โอ้กลัวจะไปนานนะเด็
วันนั่นดอก
แป๊บเดียวของเพิ่น
อยู่ตรงเนี้ยไหนปั๊มน้ำมันบางจะ นี่ไผเห็ดนี่
ยุ
ยอดเลย
ตอนแรกว่ามันจะเผ็ดหน่อยพอใส่สมุนไพรเป็นจืดเลย
แซ่บแซ่บ แซ่บนัว นัวอยู่
ปลามะนาวเห็นไหมล่ะ อืม ก็เปรี้ยวไหม ใส่มะนาวอีกวะ
เอาแล้ว
มีต้มอะไรไก่อะ
ต้มต้มเห็ดกระดูกอ่อน
นี่คนละนี่กันเหรอเผ็ดไม่เผ็ดเหรอ
ก็เม้งเหรอ
ไม่รู้ว่าชิมดู
ไม่มันอันนี้ทำไว้แต่ปลามันไม่รู้มันไปทำมาอีก
ไม่รู้ว่าผมจะทำอีก
อ่า
ซื้อโซดามาหน่อย ทำสี่ขวดน้ำแข็งถุงเนี่ย
ดูโต้นะ
เออเออเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้บอกเขากินอะไรกันวะ
เออเขาทำอะไรกันเนี่ย
เข้าวิ่งไปตรงนู้น
อะไร ฮะ
วิ่งไปตรง เรา นี่แบบใส่ถุงเท้าอะไรหรอ
เอาไหม
ไม่ซักอ่ะ
อืม
กินแบบ
เนี่ยแหละกินแบบเนี้ยสุดยอด
<laughs> มือเดียว บ่ต้องแกะ ยำกินเลย
เดี๋ยวไม่มีใครนั่ง
อืม โอ้กุ้งพี่น้อง
มีคนไม่ได้กลับ
เอออีตุ้ม
การ
บ้านเยอะ
มันยังรู้จักไปนอนไกล
หางเอาปะ
คนไม่ได้กลับบ้านเยอะเลย
ยำ
ๆเออ
มันบอกว่าย่างเนื้อ
บ่แซ่บบ่แซ่บ
ยำเลยยำ
ออโต้ครับ
อากาศเย็น
เออจะได้กิน
เดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้เบิ้ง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 
เสียดายว่ะ
แต่ว่า
ถ้าไม่เจ็บคอนะ
อืม
ไม่ต้องกินแบบไม่มี
อ้าว
มันเล่น
น้ำแข็งก็ได้อยู่
เอาแบบไม่มีน้ำแข็งนะ อ้าวพระเอก
มันเล่นอันนี้แหละ
เออย่างย่างเด้อพี่น้องเด้อ คนย่างนะกินบ้างวะเนี่ยอยู่เอ้ย กินเด้อ อ่ะพี่น้องหมู กุ้ง อืมอืม กัดกัดหางออกไหม กินบกแกะเลยมันตัวมันอ่อนๆนึงหรอกเนี่ย มันอ่อนนึง นี่ อืม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลดให้
ว่า เคาท์ดาวน์ครับพี่น้องมันเนี่ยเคาท์ดาวน์
ไม่
โอ้ย จ้างยามให้ยามรถแล้วยามไม่มา
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง
ไม่ว่างหรอ
หน้าบ้านครับ มาเด้อมาเด้อ
มันยามมันไม่ได้ว่างมารถให้หรอ
อืม
โอ้ว่าอยู่ว่าถามว่าอีแดงมันอยู่โบ <laughs> อยู่กล้วยตุ้ม
ผู้ใหญ่บ้านก็ลดไป
อืม ผู้ใหญ่บ้านก็ลดไปวะเนี่ย อืม
ระเบิดระเบิด
โอ้ คนเป็นคนสวนเว้ย
ผู้ใหญ่บ้านก็ลดไป
ผู้ใหญ่บ้านลด
เออ
ไหนบอกจะหลับ
หลับแล้ว
หลับแล้ว
หลับหลับตื่นตื่น
หลับแล้ว
นิวนิวมาเรียกเรียกทำไมเนี่ยตกใจตื่นหมดเลยจะนอนไปไหนเล่ามันว่า
เออ
หลับแล้ว หลายตลบแล้ว
กลับกลับมาก็หลับตื่นมาก็กินกินแล้วก็หลับ
นิ่งเป็นหลับอันไหนอะ
มันได้หมด
อะไรเมื่อกี้ไปหลับเหรอ
อืม
อืม
หลับแล้ว
หลับง่ายแท้
หลับมันโดนหลอกนะ
ทำงานแต่
ตัวมันกลัวมันหลบใต้รถไอ้บีมมันเอาประทัดมาจุดไอ้กระเทียมแปะใส่มัน
เหรอ
มันสั่นเลยนะป้ามันนั่งสั่นกึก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 
มันกลัวไง
มันกินก่อนมันจะติดง่ายต้องเขี่ยงที่ข้าวหรือเปล่า
มากินก่อนอยู่เอ้ย อ้าว จวดจวดไป
อืม
เอาตาต้นกินแซ่บๆให้พวกนะกุ้งอ่ะ
มันต้องกินอะไรเนี่ยเหล้าวะ
ทั้งน้ำทั้งฟูมูลอ่ะ
เอาฟูมูลมันไป
อืม
นี่ แล้วเอาเราให้กลุ่มหนึ่งเนี่ยตาต้นเนี่ย
บ่
เออแล้วบ่ท่านกินอยู่เนี่ยแล้วกินฟูมูลเสย
อีกสองพันห้า
อื้อหือ
ต้มต้ม
ต้มกับต้มต้มกวบจุดประทัด
ไปกินแมงดามา แมงดา ทอดอ่ะไปกิน
บรรดาทะเลบ่
แมงดาทอด
เวลาทะเลหรือเมืองดาน้ำจืด
น้ำจืดเลย
เอาคือว่าไอ้หมูมาแต่ใส่ขอ
หม้อลูกพี่อยู่
ต้ม
สายมิดาแปดนะ หน้าปตท
อืม
ลูกพี่เก่า
อันนี้
หมู่บ้านละพังอ่ะ
สมัย
เอา
โอ้คนละซอย
นึกว่าต้องใช้นี่เปิด
ลูกพี่เก่านานมากเลย แกให้ไปหาเลยไป
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้หรอก เกี๊ยวหมู
อือหือเดี๋ยว
พี่ยุ่งได้ไหม
เดี๋ยวนั่งนู่นย่างหมู
ผมมายึดที่พี่แล้วนี่
อะไรอ่ะ
ยุ่ง
อืมต่อไป
สีฟ้า
ลองลองสุดท้ายไม่เคยลอง ปลาไหม
เอาเลย กินไปเลย
มีใครจะกินสไปซ์หรือกินอะไรไหมเนี่ย ซื้อมาเนี่ย หืม แล้วจะกินอย่าง
โอ้โหนั่นแหละมา
โอ้ย
โปรโมนป่ะ ต้องกินโปรโมนใช่ไหม
เอาน้ำแข็งมานำ
เอาขวดเดียว <laughs> ไม่เอามอง <laughs> กินขวดเดียว
ซื้อมา
อ่า
โซดาเหลือกี่ขวด
สองขวดสามขวดได้ ตัวสองขวด
ร้อยสอง น้ำแข็งโซดาโฟมูล
อ่ะ ว่าแต่โอ้ตัวเมาแล้วบ่มาแล้วว่าเขาว่า
โอ้บอกเลย ซับไปจะไปโบกหัว
อะไรเหล้าขาว
เลือด ไอ้เพื่อนมันเปิดเล่นให้แล้วมันเปิดได้สองแก้วมันก็ไป แล้วก็ฝากลูกพี่เก่าพี่
เอา
โอ้ไอ้นั่นก็
ต่างคนต่างฝากใส่กันบัดนี้
อืมฝากลูกพี่ไปอีกลูกพี่ก็ลูกพี่มากินเลสนะลูกพี่กินเบียร์อีก
อืม เอา
กินเลสได้ ปลายขวดเองเนี่ยเลยมา
เชื่อมยังยำแซ่บดีดิ นี่นี่ แซ่บดี
โอ้หนาว
ชี้มือไป
โอ้ย
โอ
โอ้ย
โอ้ย้
ยลม
ลมแรง
เออ
พี่นิด
ลมตอนลมต้อนรับปีใหม่
ลมฟุ้ง โอ้โหยเข้าตา
ชอบ
อืม
หนาวมาเลยอ่ะ
หนาวมาเลยทีนี้
อุ้ยเยอะ
โอ้เย็นเลยพี่น้อง
เมื่อวานกลับไปเมื่อคืนกลับไปผม
น็อกเลย
ไม่เปิดแอร์เลยนะ
เออผมไม่เปิดเหมือนกัน
ไม่เปิดแล้ว
เปิดกระจกหลัง
เปิดแต่พัดลม
บอเปิดทั้งคืนจนฮอดสี่โมง
เปิดเปิดทั้งคืนตลอด
โอ้ หนาวขนาดนี้
เปิดเสย
จนฮอดสี่โมงห้าโมงเช้าทุกวันเลย
ฮ้อนเสย
เปิดพัดลมเบอร์เลยนะเบอร์หนึ่งเลย
พี่น้อง
เปิดจนฮอดหาโมงเช้าทุกมื้อเลย
อืม
ทั้งสองโตเลยแม่เปิดแอร์ก็ได้ ว่าอายุเป็นดูมิเตอร์เนี่ยหมุนรวยรวย หมุนติ้วติ้วเลยวันนี้ ถ้าผัวอยู่บ้านนะมิเตอร์หมุนไวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอเจออบไปเมื่อเตาอบไปเมื่อคืนนี้ก็ จวดจวดอยู่
อืม
<laughs> วันนั้นแหละ
ครับ
อืม
แซ่บเนาะ
เจ้าพี่ไปสุดยอดจริง
อืม
ถ้าไม่พัก
บ่มีผัก
พักรอบก่อนนะ
อืมไม่ได้แวะตลาด
ปับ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 อ่ะ
บัว
บ่ได้แวะบอกย่าน
ว่า บัวว่าแวะตลาดเลยผัวก็ได้
เอาเวลาแต่ง
อืม
มีบ่
เข้าปะ
เข้า
แจงไม่อยู่
เข้าได้หมดแหละ
ระยองเพิ่มเจ็ดเจ็ดรายแล้วเป็นเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบเก้าโอ้
น่ากลัวมากอะ
ยอดเลย แล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับไปกันมาเนี่ยแล้วกลับมาอีกเนี่ย
อือหือตัว
จะเท่าไหร่
นั่นแหละยังว่าอยู่
โฟมูล น้ำแข็ง
โซดา
โซดา
โซดากับท่านเบิดดอกว่า อยู่สองสามขวดอยู่เด้ตุ่ม ตัวอย่างกับเจ้าปิดก่อน
นั่งมุมเนี่ยหนาวนะจะบอกให้
หนาวหนาวหนาวอีหลี
ลมมันแรง
โอ้ยนี่คักอีหลีเนาะ โดนๆพาจะได้พากันนั่งกินแนวนี้ เออ ต่างคนต่างทำงาน
ตุ้มเอ้ย
โชคดีมีไส้ม่วนๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พากันกิน ต้อนรับปีใหม่กันก็ให้ม่วนๆกัน นั่งกันหน้าบ้านกันพี่น้อง
ใส่
กุ้ง กุ้งกับหมูมื้อนี้ครับ ต้มยำหนึ่งแซ่บ โอ้ส่วนอย่างขึ้นมากอง จุดโตกัน
ทางหัวเลยจุ
นะเออกินแบบนี้แหละ
เขาบอกว่าวิตามินมันอยู่ที่หางกุ้งนะ
นี่แหละกินแบบนี้เลยบางตัวก็
เขาบอกบางคนก็กินแต่หาง <laughs> มันรอให้กินหางหรือเปล่าวะ
อืม
มันบอกเนื้อมันไม่มีประโยชน์เขาว่า <laughs> มันไม่มีวิตามินอยู่ที่เนื้อ ใส่หมูเผ็ดขนาดนี้
อืม
อ้วน
ครับ โอ้สุดยอดครับนี่ ลมเย็นๆ ปกตินี่ฮ้อนฮ้อน อากาศเปลี่ยนครับวันนี้ เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สนุกครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนนะครับเด้อ เมื่อเดินทางกับ ขอให้เดินทาง กันปลอดภัยทุกคนนะครับเนาะได้เดินทางกลับบ้านครับ ส่วนนี้ก็ต้องระมัดระวังครับผม โควิดก็หลาย เมื่อนี้ก็ กินข้าวดาวเนาะครับ ส่งข้าวไปกิน ส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมเนาะ นั่งเล่นม้วนๆไปครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนิทกันครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับผมครับสวัสดีครับ